สวัสดีครับก็กลับพบกับผมครับและ
สวัสดีครับ <chuckles> ใหญ่ครับแล้วแต่งตัวอะไรครับพี่วันนี้
อ่าวันนี้ผม วันนี้ผมแต่งตัวสุภาพนิดนึงครับน้องใหญ่ครับ
ครับผมอ่า
แนวแนวอะไรดีครับน้องใหญ่
แนวอะไรดีครับนี่ วินเทจครับ วินเทจอ่าครับ
วินเทจวินเทจอ่าวินเทจครับก็ดูแนวแนวทันสมัยครับ
ครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ
ใช่ครับให้ไปดูเรียบร้อยสุภาพนิดนึงครับผม
อ่า
วันนี้ครับเราจะมาทำครับ
ครับ ครับ
แหนม
แหนม
แหนมอะไรครับ
แหนมมะยมครับ
อ่าแหนมมะยมนะครับนี่
ครับผม
นี่ครับอ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแทบเท้าครับผม
อันนี้ใครครับ อ๋อ คุณจูวินยอน ครับผม กับเท้าบรรจรครับ
ครับวันนี้ครับวันนี้ก็จะมีใบมะยมแก้โรคอะไรบ้างครับพี่โรคตับโรคไตเออวันนี้นะครับก็จะมานี่ครับน้องจอนนะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำนี่ครับ
อ่าฮะ ครับผม แหนมครับ
แหนมครับน้องจอนแหนมแต่เออเออ
แหนมกับมะยม ของจอนี่
ของผมนี่เป็นแหนมตุ้มครับพี่ครับโอ้ยจอห์น วิญญูแหนมตุ้มครับอันนี้อันนี้หนึ่งครับโอ้ยไม่เป็นไรครับวันนี้ก็พอดีจอห์น
<laughs>
วิญญูไม่ว่างไม่ว่างครับไม่ว่างก็ต้อง
ครับผม พอก็เชิญครับเชิญเชิญแหนมตุ้มออกไปครับผมขอบคุณมากครับ
ครับเชิญครับจอห์นวิญญูครับ ครับผมขอบคุณนะจอห์นวิญญูที่มาร่วมรายการนะโอ้ย yo yo what's up ครับ
<chuckles>
เออครับวันนี้ครับน้องใหญ่ครับเราก็มาว่ากันแหนมครับ
ครับเอาต่อเราดีกว่าครับพี่เอก ครับผมมีแหนม
มีแหนมแล้วมีอะไรครับ
ครับ
แหนม
แหนม
ก็ยังแหนมอยู่แล้วก็ใบมะยม
มะยมใบมะยมครับ คือใบมะยมเนี่ยครับ
มัน
มันมีสรรพคุณก็ช่วยแก้ท้องผูกแก้ปวดหัว
ครับ
แก้แห้งอะไรเงี้ยครับลดเบาหวานด้วยอ่า
ครับผม อ่าบำรุงตับ
ใช่ บำรุงตับด้วย
อ่าครับผมและนี่ครับ
ครับ พริกขี้หนู
พริก และนี่ครับ
กระเทียมครับพี่เอก
ครับผมและนี่ครับ
มะนาวครับ
มะนาวครับ
ครับผม
เอาละครับขั้นตอนการทำครับน้องใหญ่ครับ
ก็หั่นแหนมครับ พอดีคำครับ
หั่น พอดีคำหั่นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่หั่นแบบ
แบบ
เฉียงเฉียง
แบบ <chuckles> เฉียงเฉียงนิดนึง
เฉียงเฉียง แล้วเราก็
ก็มาจัดวางครับ
โดยการ
เอาใบมะยมวาง แล้วก็เอาแหนมวางครับก็จัดไปเรื่อยๆครับ
อย่างนี้เลย ให้มันดูเรียบร้อย
ใช่ ดูเป็นอาร์ตนิดนึง
มีความเป็นอาร์ต
Installation art อ่ะพี่เอกครับ
อืม
เทพริกไปให้เป็นอาร์ตหน่อยครับเทแบบอาร์ตครับ
เทเรียบร้อยนะครับ
แบบอาร์ต
ให้มันให้มันเรียบร้อยครับโอ้โหเทก็ดูเรียบร้อยดีครับ
อือหือ <chuckles> อาร์ตมาก
ก็ดูเรียบร้อยครับดูเรียบร้อยครับ
อ่ะ ต่อไปผมก็จะเทกระเทียมแบบอาร์ตอาร์ตนะครับ
โอ้โหก็เทให้ดูเรียบร้อยครับผม
โอเคครับ
ก็ดูดีแล้วก็บีบ
บีบมะนาวลงไปครับ
โอ้โหประเทศนี้ก็สรรหาที่กินกันแปลกๆอือหือชิเอ้ย
<chuckles> ครับผม เป็นไงครับเปรี้ยวไหมครับ <chuckles> อ่าครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาไอ้แหนมมะยมนะครับ
ครับผม
ไปกินกับอะไรครับผม
อ่า อ่าใช่ครับอันนี้ต้องดูครับว่าจะไปชิมกับอะไรครับ
นะ เดี๋ยวดูเทปต่อไปกันดีกว่าครับ
ต้องดูเทปต่อไปครับเพราะนี่มันกินอย่างเดียวไม่ได้
ครับผม ไม่ได้ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับลองดูครับว่าต้องกินกับอะไรครับแน่กินคู่กับอะไรครับน้องใหญ่ครับ
อ่าครับผม เฮลบูบอยครับ
เฮลบูบอยจะบ้าแล้วใครก็กินกันเล่าไปไปเดี๋ยวไปดูเทปหน้าครับเทปหน้าครับ
<laughs> โอเคครับอ่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ
อ่าวันนี้มาแปลกครับไปดูครับไปดูครับ
ครับผม Happy New Year อ้าว
นี่นี่ครับ
ยังอยู่เหรอ
เออ ผมยังก่อยๆอยู่ครับแหนมตุ้มครับแหนมตุ้มครับ